Home Smart Guide สนับสนุนโดย ซื้อของถูกใจใกล้บ้านไป ร้อยแปด Shop
คุณหนูค่ะ คุณหนูอย่าเล่นแบบนี้สิค่ะ อกอีเลื่อนมันแทบว่างไว้ ใจสลายหิวขาดดิน หัวอกซ้ำน้ำตาลิ้นถูกค่ะคุณหนูน้ำมาแล้วค่ะ
ขอโทษครับพี่เรื่องแม่ก๊อฟจะไม่เล่นอย่างนี้อีกแล้วนะครับ
อีลีบอกค่ะ คุณใหม่กอบเหลนสินะคะ เลื่อมจะเลือกคุณใหม่กอบว่าคุณกอบใหม่ ตามที่คุณใหม่กอบต้องการดีวะคะผมก็แทกผมก็แทกผมก็แทกกันหน่อยได้ไหมผมก็แทกกันหน่อยหนึ่งไหม
พอแล้วจะเลื่อมแหม แค่ถุงเท้าดำสกปรกแค่เนี้ยทำเป็นเสียสติไปได้ เรื่องถุงเท้าสกปรกดำปิดปีอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กๆเขา รู้ไหมว่าการเล่นซนของเขาเนี่ยถือว่าเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะจ๊ะ
การเล่นของหนูที่ละค่ะ เหยียบย่ำหัวใจเลื่อนให้ให้เลื่อนเหนื่อยเหนื่อยในการซักค่ะ
แต่ฉันมีความลับนะจ๊ะจะมาบอกเกี่ยวกับการซักถุงเท้า ให้ขาวปิ้งเหมือนเดิมเลย แค่เลื่อมอ่ะเอาน้ำร้อนไปผสมกับน้ำมะนาวสักสองลูก แล้วก็เอาถุงเท้าที่ดำเนี่ยแช่ทิ้งไว้ แช่ทิ้งค้างคืนไว้เลยนะจ๊ะ จากนั้นเลื่อมก็เอาไปซักตามปกติกับผงซักฟอกนี่แหละจ้ะ แค่เนี้ยถุงเท้าก็จะขาวใสปิ้งเหมือนใหม่จนเลื่อมอ่ะตกใจไปเลยนะจ๊ะ
โอ้โหทำอย่างนั้นถุงเท้าจะขาวจริงเหรอครับคุณแม่
จริงๆสิครับลูก
ถ้าสั่นกลับไปนะคะคุณผู้หญิงเลือกจะล่อเห็ดสูตรคุณผู้หญิงเลยค่ะ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรจ๊ะ
นี่ค่ะ ผงซักฟอกบานห้าเบิร์นละเด้ค่ะ
อืม
คุณผู้หญิงอย่าลืมพวกสอบอย่างอื่นจนเบื่ออดเพิ่นอย่าลืมซื้อผงซักฟอกกลับไปนั่นด้วยค่ะ เพราะว่ากลับไป เลื่อนจะล่องสูตรคุณผู้หญิงจังหน่อย ถ้าได้ผลนะคะจะประกาศเลยทั่วทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ รับรองว่าเลื่อน ต้องดังก็พาไว้ไว้แน่ๆเลยค่ะ
เกี่ยวกันได้ยังไงอะ
นั่นสิครับลูก